ค่ะ วันนี้ทุกคน
เธอเราเข้าไม่ได้อ่ะ เราต้อง
ไป เอาเอานี้ใส่นั้นให้ยายก่อนเดี๋ยวมันไม่แห้ง
มาจ้ะ
อันนี้กันไปก่อนนะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
เสียงดัง
ถ่ายคลิปเล่นนะ มาใส่ซอสดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ
มาขอใส่ซอสค่ะ
อยากเล่นกับแฮมสเตอร์เออ แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์
จะขอใจดูยายแป๊บนึง
เล่าเรื่องตำนานตั๊กแตน
เรา <laughs> เธอแล้วมาม่าจะทำไง
จะต้มไหมล่ะ ไอ้กินดิบก็ได้ไม่เป็นไรแต่เขาเขายังไม่ต้มวันนี้เดี๋ยวเขาเก็บไว้กินเวลาเขาหิว
เออเขาว่าเขายังไม่กินดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งกินข้าวไป เก็บกินที่บ้านจบ ใส่หมดเอ้ย ทิชชู่ทิชชู่
อันนี้เข้าไปก่อนดิ ไม่เป็นไรอย่าค่อยเช็ดตอนกินเสร็จ
เอามานี่เอามานี่
เทผมหก
เฮ้ยโอ้โหผงเหมือนวิงแซบเลย
ก็ใช่ไงของวินแซ่บ
เอ้า จริงเหรอ
แต่ไม่ใช่แบบ โรยข้าวดีกว่า
แล้วเนี่ยขอชิมหน่อยนะ
เดี๋ยว จะจ่าไม่ได้ปะ
อืมแค่นิดเดียวยังเผ็ดเลย เผ็ดปลอมมาก
นี่ครับ
เขย่ายังไงอะ
ก็ใช่นั่นแหละประเด็นอะพนักงานเซเว่นก็แกะออกอะ
<laughs> เออมันมันมันต้องไม่เอ้ยแต่มันเขาอาจจะแกะออกเพราะว่าถ้าไม่แกะออกแล้วก็ใส่ผงไม่ได้หรือเปล่า
ได้เพราะมันต้องเวฟไงมันพอมันเวฟแล้วมันก็ร้อนไงมันไม่ต้องแกะก็ได้เพราะว่าตอนนั้นกินของ คนในพนักงานเขาก็ไม่แกะออกเซเว่นอะ เพราะว่ามันเอาเข้าเวฟเลยไง
แล้วแม่ของเราแล้วแม่ของเราแกะออกอะ
มันคนละสาขา
เอาข้อสาขา
ไม่มันก็โดนไก่
เปิดแอร์ยังล่ะ
เปิดตัวนั้นนะคะ
ตัวนั้นไม่มันไม่เย็นนะเปิดพัดลมด้วย
ขอบคุณค่ะ
ยังไงอะเข้าใจ โน้ตบอกไว้
อุ้ยแฮมสเตอร์ปีน
ปกติหรือเปล่า
ได้อะค่ะ
ไหนล่ะ
เอ้ยน่ารักอะ
สาม
ไม่เห็นแต่ในคลิปไม่เคยเห็นตัวจริง
มันเคยปีนขึ้นตรงนั้นมันก็ร่วง
ใช่ใช่ใช่เคยเห็นที่พอใจลงลงลงคลิปอะ
แต่เขาเขา เขาไม่เห็นตอนนั้นเขาไม่อยู่
ลง TikTok เขาเห็นในคลิป
ตายแล้วถ้าชุดนี้เปื้อนเรียบร้อยเลยนะครับ
ไอ้นั่นเออเอานั่นใส่เครื่องก่อนเดี๋ยวมันจะไม่แห้ง แดดกำลังดี
เฮ้ยมันมีเกมอะไรอะ
โอ้ย เหนื่อย
นั่นอะนู่นนู่นนู่น
อ๋อ มันมันเล่นไม่ได้แล้วก็หายหมดละ
มันคือเกมอะไร
มันเป็น ไม่รู้อะ
ไม่มีน้ำยา
นะ ฮะ
ไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม
นั่นน่ะวางอยู่นะน้ำยาอะไรไม่มี อยู่คู่กับแฟบอะ คู่กับเฟฟมันน่ะน้ำยาไม่ใช่เหรอ
อาพะเจอพะเจออาพะเจอพะเจออาพะเจอพะ
เพราะว่าตอนนั้น
อา อาฮะอาฮะ
เนี่ย ใส่ละ
เหมือนกล้องมันซูมออกปะไม่ได้แบบปกติใช่ปะ
อ่ะซองสีม่วง
ซูมออกใช่ไหม
ใช่
ใช่
<laughs> ทำตาม
ทุกคนจะไม่เห็นอะไรนอกจากขวดน้ำขวดนี้นะคะ สปอนเซอร์ไหมไม่
ไม่ <laughs> สปอนตัวเองแบนแบนพอใจ
มันตัวเอง ตอนนี้ทุกคนจะไม่เห็นเราเพราะทุกคนจะเห็นเราเป็นขวดน้ำ <laughs>
ตอนนี้ เอ็ม คิว ไม่อยู่นะคะก็จะจากมาแทน
มาใช่ มาเพราะว่าวันนี้แม่มาซื้อขนมนะคะ แล้วแม่ก็ถามเราว่าจะมาเล่นกับพอใจไหมเราก็ตอบนะคะว่าใช่จะมาเล่น แล้วแม่ก็เลย มาส่งเรา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมารับตอนไม่เกินเย็น
ไม่เกินเย็น
อืมอืมอืม แล้วเราจะกินอะไร
เขากลัวชุดเปื้อนอะเอาก็เธอก็ไปต้มมาม่าสิ
ไม่ต้มอ่ะยังไม่กิน
บ่ายสอง
กินดิบก็ได้แล้วแต่เธอ
ไม่เราจะกินอันนี้ก่อน กิน
ช็อกโกแลต
สี่สิบนาทีย่า
เออใช่ <laughs> ฮะ
น้องเข้าใจ
อืม
สี่สิบนาที
อือหือ
ที่ว่าผ้า
อือหือ
เหรอ
ผิดด้าน คุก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  <laughs> เออลืมไปมันบังพอใจนี่หว่าเอาลงดีกว่า วางไว้
บ่ายสองครึ่ง
ในกระเป๋า คุยกินข้าวกันแล้วเรามากินช็อกโกแลตนะคะ
สามชั่วโมง แห้งอยู่แล้วมั้งไปตากตรงนู้นเลยแดดจัด
คนอื่นกินข้าวแต่เรามากินช็อกโกแลตนะคะ ดูคนอื่นเขากินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย
ไม่จับมัน
เราก็มีแค่ช็อกโกแลตกินกัน <laughs> ไอ้เรามาถ่ายกันกินข้าวอ่ะ
เอาไม่เอาข้าวมีข้าวมาแล้วใครไม่มีข้าวล่ะข้าวเขาอยู่
ชื่อคลิป
ตักตักมาแล้วค่ะ
เหรอ
แกไม่ออกแกให้หน่อย
เข้าใจ
ไม่เธอแกะง่ายจัง ไม่ถังขยะนะ
อืม
อ๋ออยู่ด้านหลัง อย่าขำดิห้ามขำดิอย่า
มีปลาอยู่เห็นปลาปลาทอด
ปลาแซลมอน
อืมชอบตรงไหนแล้วก็
คือเค็มมาก
แกเล่นนี้ปะ ถ้ามีเสียงห้ามหัวเราะยิ้มได้อย่างเดียว
โอเค
ถ้ามีเสียงนะ
จะได้กินไหมเนี่ยช็อกโกแลต
ได้ เอางี้
ยัดเข้าปาก
พูดได้พูดได้แต่ห้ามหัวเราะแต่ว่าหัวเราะแบบไม่มีเสียงได้ แต่ห้ามหัวเราะออกมาเข้าปะ โคตรร้อนอะ อร่อยมากทุกคน
เมื่อกี้เราบอกว่าพูดได้ ขับไม่มีเสียงได้จะห้ามขับมีเสียงใช่ปะทำไมแล้วไม่มากินแล้วไม่พูดกันเลยวะ
ใช่ เขาโมแต่ขำ อร่อย
ไม่เปื่อน
คลิปนี้คือให้ทุกคนดูเรากินนะคะ
ทำไมเราไม่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
อืม
แต่เราไม่มีอะไรกินอ่ะ
เราก็เลยมา
กินไปแล้วไง
มาม่าอ่ะ
ยังไม่ไม่ เราเพิ่งกินข้าวไป
มาม่าไม่ใช่ข้าว
แต่แต่เราเพิ่งกินไปไง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกางเกงดีกว่า ใจมัน
โอเค
เดี๋ยวยาก
ไปนะคะเพื่อนเราไปแล้วนะคะเพื่อนเราไปจาก ไปจากโต๊ะนี้ เฮ้ยเราไปเล่นกับแฮมสเตอร์ล้างมือก่อนเดี๋ยวมา ฝากเพื่อนด้วย แล้วต้องเริ่มเล่นไงอ่ะ
เราพอใจมาก่อนให้พอใจให้พอใจช่วยจับ
ใคร ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย หน้ามันแปลกมากเลย สวัสดี ทุกคนเราหายไปไหนกัน ไม่รู้ ฮัลโหล ฮัลโหลไหม ฮัลโหลนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ มือมันเล็กกระจี๊ดเดียวเอง
ไก่ติดฟันนะทุกคน เผ็ดมาก
มือมันเล็กกระจี๊ดเดียวเองอ่ะ น่ารักน่ารัก อย่ามากัดฉัน
มา
โคตรเผ็ดเลย
มา
ปีนอะไรกันกันหนาวะ
ตัวมันเล็กจริงจริงๆอ่ะ เมื่อกี้ ปากมันโดนมือเรา
แล้วมันกัดนะ
ไม่เมื่อกี้ปากมันโดนมือ
ถ้ามันกัดจริงอะมันกัดโคตรเจ็บอะ
แต่เราไม่โดนกัดมันเมื่อกี้มันเป็นอย่างเงี้ย
เคยดูแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยกัด
เรายังไม่เคยโดนเพราะยังไม่เคยเจอตัวจริงวันนี้ได้เจอตัวจริงครั้งแรกก็เจอตัวจริงครั้งแรก ต้อนรับเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าใส่กางเกงขายาวไงเพื่อนใหม่ใส่กางเกงขาสั้น เราขอจับแฮมสเตอร์ได้ไหมเมื่อกี้เราไปล้างมือมาแล้ว จับไงอะ
ไม่รู้
เปิดกล่องแล้วก็หยิบมันมาเลยเหรอ
เปิดแล้วก็ให้มันมาอยู่ตรงหน้าหน้าหน้าตรงประตูอะแล้วก็ค่อยหยิบข้างหลังตัวมัน
อ่าฮะ หยิบยังไงอะ เธอทำเป็นแฮมสเตอร์หน่อย เอาเราไปแฮมสเตอร์ก็ได้เธอลองหยิบดิ อ๋อหยิบขึ้นมาอย่างนี้จะไม่ต้องไม่ต้องไปที่มืออย่างนี้หยิบขึ้นมาเลยใช่ปะ
หยิบขึ้นมาแล้วก็ไว้ที่มือก็ได้
อ๋อ
ใต้โต๊ะเลย
เปิดไงอ่ะ
เปิดออกมาเลย
เปิดเลย
ดึงเลยใช่ปะ
อืม
จะกัดหรือเปล่าล่ะ
ช้อนข้างหลังตัวมันเลย
ช้อนเลย
อืม
ตรงตัวมันอะนะ
อืม
ไม่กัดไม่กัด
เอาเลย
อืมน่ะ
มันต้องปิดกรงปะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง จับ แกติดค้าง เมื่อวานกับไส้ตำนานข้าวติดค้างนะ จริงค่ะไม่ยังไม่หายเลย
เอ้ยน่ารัก
เมื่อวานอะข้าวติดค้างเขา
กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ้าว
อย่าให้มันเข้าอาหารนะ
ได้
แล้วก็
เฮ้ยทำไมมันทำไมตูดทำไมตรงตูดมันแบบ เฮ้ยตูดมันน่ารักมากเลยอะ <laughs> อะไร ไม่มันน่ารักจริงๆมันไม่เหมือนสัตว์ปกติอะมันน่ารักอะ
จากปกติ
จักรจี แฮมสเตอร์ไม่ใช่ไม่ใช่แฮมสเตอร์มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้
แบตเตอร์
แบตเตอร์อายุกี่ขวบละ
หนึ่งปีกว่า
อุ้ยก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่อายุไขมันคือสองปี พวกเขาช่วยไม่ได้นะเว้ย
ยังไม่ได้ล้างมือ
น้องน่ารักไหมคะ เว้ยแต่เขาเคยขอแม่เลี้ยงแฮมสเตอร์นะแต่แม่บอกว่าถ้าเลี้ยงมานี่ถ้ามันอยู่กับแมวนี่คือ ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
แม่กับหนูไม่ได้
อายุ อายุไขมันสั้นมากเลยนะแฮมสเตอร์อะ
ไม่ได้แน่นอน ใช่
สองถึงสามปีเอง
อุ้ย ดูดูมันดิ
แบบนี้คือมันจะขี้นะเว้ย อย่าปล่อยอย่าปล่อย
แล้วมันจะขี้ตรงไหนอ่ะ
ที่จะตรงที่มันอยู่
อ่าก็ให้มันอยู่ตรงพื้นดิ
เอาเข้ากล่อง
ได้ แล้วไงต่อ
ถ้ากลัวมันขี้ใส่อะ
อืมถ้ามัน
เก็บพูดคำนี้ตอนกินข้าวดิ
ขี้มันเหม็นปะ
ไม่เหม็น
แล้วไม่มันเหลวปะ
ไม่เหลว
เป็นก้อนแล้วมันกลิ่นมันจะติดมือปะ <laughs> ติด
ขี้เหมือนขี้ตุ๊กแกไหม
อ๋อแบบนั้นเหรอ
อืมแบบนั้นแหละ
งั้นไม่เป็นไร
เล็กๆอะ แต่เขาจะกินข้าวไม่ลงแล้วเนี่ย
ถ้าพูดคำว่าขี้ก็ขี้
<laughs> ยายายา
เธอดูดิ สีน้ำตาล
โอ้โหสีน้ำตาลด้วย มันน่ารักมากเลยอ่ะวิมัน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 น่ารักเลย น่ารักจังเลยวิยาจ้า น่ารัก
ก็ไม่มีคำหยาบแน่นอน
ไม่มีแน่เอ้ย
ร้อน ร้อนมากเลยค่ะนี่น้ำตาไหลเลยร้อน
ไม่ใช่เผ็ดเหรอ
ร้อน
อ๋อร้อน
อืม
มันจะมันจะเดินอ้อมมาอะไรของมันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปหา ดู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  มันจะคว่ำหนูอย่าเดินอย่างนี้
ซื้ออัน ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาแล้ว
กินได้ปะอิ่มปะ เธอก็เก็บไปกินดิไม่เอาไม่เอา
เอาไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเนี่ยชอบเล่นกับแฮมสเตอร์อย่างเงี้ยเคยเห็นที่เขาเล่นกันไม่เคยเล่นของจริงเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามา
มันจะเดินไปหาไง ทำไมมันกระดึบตูดอย่างนี้วะ
อ่ะเพราะมันคือแฮมสเตอร์
ลองลองปิดแบบนี้ดิปิดแบบคอมันอ่ะ เดี๋ยวมันจะหาทางมุดหัวขึ้นมา
ทำไมอะ แบตเตอร์ชอบกินอะไรคะ
หมา
หนอน
แล้วแบตเตอร์ชอบอะไรคะ
หนอน
แล้วแบตเตอร์นอนที่ไหนคะ
หนอน
โกงเลย
กง
แล้วแบตเตอร์ เข้าห้องน้ำตรงไหนคะ นอน
ต้องน้ำต้องนอนครับ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักว่าไม่เคยจับแฮมสเตอร์เลยอ่ะ ว้ายอย่าเดี๋ยวมันคว่ำเว้ย
ถ้าเขาพูดอย่างหนึ่งพวกแกจะไม่กล้าเล่นมันอีกเลย
ฉี่เปื้อนตัว เออ ทำไม
มันกัด
อ้าว
เขาบอกว่าจับไปแล้วแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้กัดทุกครั้ง
มันกัดแบบกัดเข้าเนื้อเลยอะ
ใช่ เขาเคยโดนแต่ว่ามันไม่เข้านะจะเจ็บ
ป้าต้า ป้าต้าโดนมันเข้าเนื้อแล้วเป็นเลือดเลย
แล้วเรา
อย่าไปทำให้มันหงุดหงิดแล้วกันนะ
แล้ว
อย่าอย่าไปจับในกรงมันแบบไปเล่นในกรงแบบ พอมันอยู่ตรงกลางๆกรงแล้วเราอย่าง
อ่ะ
มันจะคิดว่าเป็นอาหาร
เงี้ย มันมันห่วงถิ่น
อ๋อ
แต่เนี้ยไม่ใช่ถิ่นมันถิ่นเรา
อืม
<laughs> ถ้ามันกัดเราก็กัดมันกลับได้ดิ
ไม่ใช่เลยนะ
ก็ก็ถิ่นเราไง
ถึงเรา
นี่เขาจำได้จะถ้าจับแบตตัวตัวเนี้ย
ใช่
นี่น้องน่ารักมากเลย
เล็บยาวมากลองดูเล็บมัน
เขาเคยทำให้แบตร่วงเลยร่วงพื้นอะ
อ่ะ น้องน่ารัก
เขาเคยจะแบบ มันปึ้งลงไปเลยแล้วมัน
โอ้ย
ร้องเสียงแอดอะ
โอ้ย
แต่ของเขาไม่ร้อง ที่เขาทำร่วงมัน เออเลอะ
มามามาดู
มันเออเลอะตอนนี้เขาทำมันร่วงเขาจำได้ เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าจับมัน ให้แค่อาหารมัน
น้องน้องจะเดินไปไหนอ่ะน้องจะเดินไปไหน
เดินไปไหนก็ได้
เดินใส่ถ้วยมาม่า
โอ้เหมือนในเกมตำหนีตำรวจจับโจรที่แบบเดินไปโดยไม่มีวันสิ้นสุดอ่ะ
อืมได้
สร้างเขาวงกตให้มันดิ
เอาอะ
ไหนเลย
อย่าอย่าอย่า
น้องทำไมน้องจะเดินไหนไหน
อย่าขอเล่นมากกูอยากล้างมือ
ดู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  เดินแล้ว อุ้ย จะขี้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้
ถ้ามันขี้ไม่เป็นไรเพราะขี้มันนิดเดียวเอง
เราก็ค่อยล้างสบู่ก็ได้ แต่มันไม่ฉี่ใช่ปะ
ฉี่
แต่เวลาไม่เล่นเอามาเล่นมันไม่ค่อยฉี่
ใช่
แล้วแล้วถ้าเรามาฉี่
แต่มันเคยฉี่ครั้งหนึ่ง
อืม
ตัวที่เอาไปเห็นผ้าห่มอะจำได้ปะที่อยู่บ้านเก่าแกอะ
มันฉี่ใส่หมอน
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนวันนี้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 น่ารักจัง
เขาจะไม่จับมันไว้บนตักเด็ดขาดเพราะว่าถ้ามันขี้แล้วเปื้อนชุดเขาเขาตายแน่
เขาไม่ชอบชุด
อุ้ยน้องเป็น
ไม่คือชุดน่าจะว่ามันมันเปื้อนได้แต่ว่าตัวนี้น่าจะห่วงเพราะว่ามันเป็นของแบมแบมใช่ไหมแล้วทีนี้น่าจะชอบแบมแบมมากแล้วทีนี้ตัวนี้มัน
สิเพนยา ในบาบิชิบาบา
เขาไม่ได้เอาตัวนี้มาใส่เองแต่น่าจะบอกว่าให้ใส่เพราะมันจะได้เข้าไงเพราะแบบมันตัวใหญ่ด้วยเพราะว่าตอนแรกเขาใส่ตัวเดิมไงน่าจะก็ไม่อยากให้เขาใส่ตัวเดิมแล้วก็น่าจะก็เลยหยิบตัวนี้มาแล้วตัวนี้มันแพง
อุ้ยเล็บมันยาวจริงเล็บมันยาวจริง
ใช่เล็บยาวมาก
แต่ตอนนั้นที่เขาทำมันเปื้อนอะไรเห็นปะ
ทำไม ทำไมน้องไม่อยู่สุขเลยอ่ะว้าวว้าว
เพราะว่ามันมัน มันถ้าเราไป โดนแบบสมมติถ้าเราพิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นขุยอะไรเงี้ย มันไม่มีขายตามตลาดไง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อคิดว่าพูดถึงเออแบตเตอร์อยู่ว่ามันมันมัน
ทำอะไรอยู่
เหมือนกันใช่ว่า
อยู่ไหน
ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ
กลับพรุ่งนี้แล้วนะ
ยำมันย้อยยำมันย้อยยำมันย้อย
กลับพรุ่งนี้แล้ว
เอาจริงน่าจะไม่ให้ใครใส่ด้วยซ้ำอ่ะอาจิ๊บก็ไม่
เอาไอ้สามเด็กแล้วเรียนไม่เปิดอ่ะ
แต่เขาไม่ได้เอามาใส่เองด้วยนะชุดเนี้ยเขาไม่กล้าใส่ด้วยซ้ำ
ให้ปัจจัย ซักผ้าให้นะมันมีผ้าใส่
ข้ามสะพาน
เนี่ยเพิ่งมาจากร้านปัจจัยมันไปร้าน
ข้ามสะพาน
ต้องไปกับมันเพิ่งมาตะกี้นะ
หมวกก็ซื้อ
แกมาถ่ายเต้นไหม
แต่หมวกไม่เป็นไร
มาถ่ายให้คนดูเต้นไหมเดี๋ยวจะเอาแบตเตอร์ไปเก็บ
ตอนเช้า
เต็มบ้านหมดแล้วของแบมแบมอะ
เต้นเต้น
ตอนไหน
น้อง
หมวกก็ใช่นะแล้วก็มีร่มอีก
ไม่รู้ ไม่รู้สิแจ๊ดหรือใคร
เออโอเค
ก็คือตังค์จะหมดเพราะอันนี้
แล้วก็ไปล้างมือใช่ไหม
เมื่อคืนเนี่ยโหนอนไม่หลับ
ต้องต้อง
ล้าง
ทางนี้ทางหนูห้องน้ำ
พอจะหลับแล้วก็ตื่นพอพอโทร
แล้วเมื่อกี้ห้องครัว
ใช่
มาแล้วไม่หลับ
ห้องล้างจาน
วันนี้จะนอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า
แล้วก็มีฟิตเนสอยู่ข้างหลัง
ข้าวมันนอนไม่หลับมันตื่น
ไม่
ตื่นแล้วมันนอนไม่หลับเมื่อคืน
เล่นอะไรดีอยากเล่นมันน่ะ
อะไร
ที่เราเล่นคราวที่แล้วที่มันแบบ เป็นเหมือนอุโมงค์อะไรเงี้ย
แล้ววันนี้หยุดแล้ว
ที่สามารถปลอมตัวได้อ่ะ
อ๋อ
เล่นต่อปะมีเพื่อนใหม่เข้ามาไงเพื่อนหลงทางเข้ามา
เออ
ที่พี่เรายังไม่ลง
ลงไปแล้ว
คืน
ดีปะ
คืนนี้ไม่โทรบอกไว้ก่อนจะนอนมันจะกลับ
ไม่เอ้า
ไม่มีใครดูเลย
แล้ว
ไม่ได้นัดกันเลยอ่ะ
บอกไว้
ขอโทษที่เราลืมดูมันเพิ่มยอดวิวให้นะ
เออ
เรากำลังจะเอาฟองสบู่ลงไปในท่อ
เออ
ยังไม่ยอมลง
ถ้าหลับแล้วมันไม่ตื่นมันตื่นแล้วมันนอนไม่หลับ
เขาถามว่าเจ๊ว่าทำไมมันต้องแพงด้วยชุดอะ มันเป็นลิขสิทธิ์อะ
ง่วง
นั่นนะลิขสิทธิ์แท้
ทำไมทำไม ไม่มีขายตามตลาดไง
อืม
มาเป็นแบบเหมือนไปดูคอนอะแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้ออะ
อุ้ยน้องนอนแล้วอ่ะ
อืม แต่เขาบอกเขาบอกเมื่อเช้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้
อยากดูเหมือนกันนะคอนอะไม่เคยไปไปที่ไหนก็ได้อะ
อาจารย์มันจะเปิดแล้วแหละ
อุ้ยจุ๊บ
เขาบอกเองเด้
โอ้ไปเต้นกัน
กูเคยไปดูคอนรอบหนึ่งแต่ว่ามัน
เออ
โจชัมเจจะมาร้อง
มัน
ทีแรกเขาว่า
ไห้นับปูนับปูได้สัก
คิด
คือแบบ
เขาไปรับวันอังคาร
นั้นไหม
คอนกลางฝนอะ
เขาจะไปส่งวันอังคารเขาบอกว่า
เต้นตกเต้น
แม่เออได้ไหมบอกได้วันนี้ โรงเรียนเปิดมันก็ได้วันนี้ไม่เป็นไร
ซัมซัมซัมซิงซัมไซซัมซีซีมันส
แต่กลัวเขาว่า
แบมแบมชอบ
ปอนมัน
แล้วเมื่อเช้าว่าเออ
สีเรดไง
โอ้ยพอใจ
แม่ไปซื้อ
ก็เลยเป็น
เขาอยากเล่นอันเนี้ย
เรดแบบ
ไปส่งก็ได้ไปส่งพรุ่งนี้แหละ
เอาดิ
โรงเรียนพระจันทร์จะเปิด
อืม
เล่นด้วย
แล้ว
มาโชว์ให้คนทั้งบ้านทั้ง
กันอ่ะเขาเล่นด้วย พอใจเอาเปล่า
ดีจัง
ประเทศทั้งโลกทั้งจักรวาลมาดู
สีอะไร
เด็กน้อยมาเล่น
เฮ้ยเขาสีเหลืองเหรอโอเคได้ไม่เป็นไรเขียว
กับพอใจมาจากร้านน่ะมันซื้อขนมมา
สีเขียวมันหายมันอยู่ข้างบนประมาณสอง
ไปซื้อขนมที่ร้านมา
สองหรือสี่อันนั่นแหละ
นี่นะคะ โจชัมเดจัมเขาบอกเลยนะแต่สิบสี่ขวบแต่เราอายุสิบขวบก็ไม่เป็นไรก็เล่นได้
ฮะ เดี๋ยว
ไม่นะไม่เกี่ยว
ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่เกี่ยวเลย
ก็มันก็ไม่เกี่ยว
อยู่แต่ในห้อง
แต่ว่าเขาไม่สามารถต่อเป็นหกหกได้เขาได้แค่นี้
อยู่นี่ยังไม่ได้กินขนมสักอันเลยแต่
นี่เขาสลับกันเล่นไหมล่ะ
มีแต่กินไอ้ส้มมันซื้อแล้วก็จะไม่กินแล้วมันให้
มันต้องแบ่งเป็นเท่าไหร่
เอาขนมมากินเขาขนมไข่
เขาแบบปึ๊บ
แล้วเบาหวานขึ้นเขาไม่ซื้อให้กินแล้ว เขาบอกเบาหวานขึ้น
เล่นไม่หนุกเอ้ยไม่สะดวก
อ้าวนี่ไงมีได้จริงก็จะเป็นสามอัน
กินแล้วก็ แม่ไม่กิน ไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่มาแต่เช้ามา
โอ้
เออ
ได้ป่ะจ๊ะ
แรงมากกำลังจะตั้งเขาตั้งไม่ได้
มีวิธีต่ออยู่นะพี่ แค่นี้แล้วก็
นี่ไงครบแล้วเราจะมาทำกัน
เดี๋ยว
เขาทำอีกปะอีกอีกอีก
อ๋อ
ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรแต่เมื่อกี้มันมีอะไรนะ
เราจะมาทำให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
มันมีอะไรไงมันเลยไม่มีอะไร
เออ
ไรผมมาเหรอ
ใช่
ลำแพ
มันมีวิธีทำไวๆอยู่นะถ้าจะเรียนเป็น หกปะหกหกปะ
เหรอ
เนี่ยมันเด้งแบบนี้ นี่ไงจับมาข้างหนึ่งสองอ่ะแบบนี้ พี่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 
ก็แบบหกหกใช่ไหม
อุ้ยเราลองทำแบบนี้ไหมอันนี้เป็นสองสองใช่ไหมแล้วก็
ได้ แต่ของเขาได้ของเขาไม่ได้ ของเขาหายไป
มันอยู่ข้างบนบ้าน
ใช่
เขาว่าในคลิปไม่ได้ยินอะไร
โอชัมเดชมาลงท้ายโกงนะโปงจะ ไปเก็บไปทำอะไรกันต่อ
เล่นไหม
เป็น
จะเล่นหรือจะเล่นหรือจะอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าถ้าไม่มีอะไรให้เล่นเราก็เล่น แล้วไม่มีอะไรเล่น
ก็การเล่น
ไว้ด้านนี้ใช่ปะอย่างนี้เนาะ
หนึ่งสอง
เราชอบพอใจอย่างเงี้ยตกปุ๊บ
Four
จะมาลงท้ายนะโปงนะโปงจะสบน้ำมาจะตกตกใจ
งั้นเดี๋ยวพวกเราก็
สังสมัยสปูซิมอน
เดี๋ยวมันต่อนะฮะ